สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะ เป็นข้าวต้มไก่ทรงเครื่องค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ทำออกมาแล้วหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำส่วนผสมเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะ ที่มาม่าจะใช้นะคะ ก็เป็นเนื้อส่วนอกไก่ค่ะ แล้วก็จะมีเลือดไก่นะคะ หั่นเป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นก็จะมีเห็ดหอมค่ะ มาม่าใช้เป็นเห็ดหอมสด ขิงค่ะ แล้วก็ใบคื่นช่าย เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตั้งน้ำนะคะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 1 ลิตรค่ะ แล้วใส่ผงปรุงรสลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ต้มจนน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อให้เนื้อไก่เนี่ยสุกนะคะ ในระหว่างนี้มาม่าก็จะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยเลยค่ะ เห็ดหอมเพื่อนๆจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้นะคะ นำไปแช่น้ำแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะ พอต้มได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้ตักออกไปค่ะ พอต้มมาประมาณ 20 นาทีนะคะ ไก่ของเราก็สุกดีแล้วค่ะ มาม่าก็จะใส่เลือดไก่ลงไปนะคะ ในส่วนของเลือดไก่เนี่ยมาม่าลวกมาแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ขิงนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียวค่ะ มาม่าจะใส่ลงไปเลยในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกสักประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจาก 5 นาทีผ่านไปนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเติมข้าวลงไปนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิสุกใหม่ๆเลยนะคะ มาม่าจะใส่อยู่ที่ประมาณ 1 ถ้วยแบบนี้นะคะ จะใส่ปริมาณไม่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราต้มไปในข้าวเขาจะอืดขึ้นมานะคะ ก็จะได้ปริมาณมากกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆชอบข้าวเยอะๆนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ มาม่าก็จะเคี่ยวต่อไปสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ข้าวเนี่ยเขานิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมใบคื่นช่ายในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลังจากใส่ใบคื่นช่ายเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แค่นี้อาหารเช้าง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มไก่ทรงเครื่องนะคะ ทำออกมาแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ นอกจากจะได้กลิ่นหอมจากตัวเห็ดหอมที่เราใส่ลงไปแล้วนะคะ กระเทียมเจียวก็ทำให้หอมมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ